คุณเคยมีคำถามไหมว่า ก่อนที่เราจะเกิดมาในโลกนี้ ชาติแรกของเราอยู่ที่ไหน คำถามนี้ไม่ใช่แค่ความอยากรู้ แต่มันคือร่องรอยของความคิดที่ลึกมาก จนบางคนไม่กล้าถามตัวเองด้วยซ้ำ วันนี้จะพาคุณไปร่วมสำรวจคำถามที่ไม่ธรรมดานี้ ผ่านสายตาของพระพุทธเจ้า ผ่านเลนส์ของวิทยาศาสตร์ และผ่านความเชื่อที่ยังคงสืบต่อในใจมนุษย์ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแสงสว่างที่อบอุ่น เคยไหม ที่อยู่ดีๆ เราเกิดความรู้สึกว่า มันต้องมีอะไรมากกว่านี้ ทำไมเราถึงเกิดมาเป็นเราไม่ใช่ใครอีกคน แล้วก่อนหน้านี้เราเคยอยู่ที่ไหน หรือเราแค่เพิ่งจะมีอยู่ก็ในชาตินี้ ในพระพุทธศาสนาคำถามนี้ไม่ใช่เรื่องไร้สาระ แต่มันคือหนึ่งในคำถามที่ลึกที่สุดของการตื่นรู้ ชีวิตไม่ใช่แค่ชาติเดียว พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนว่าชีวิตมีเพียงชาติเดียว ท่านตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏอันยาวนาน ไม่มีจุดเริ่มต้นที่พึงรู้ได้ของความเป็นต้นแห่งสัตว์ทั้งหลาย ลองจินตนาการดูว่า คุณยืนอยู่กลางทะเลลึก มองไปรอบตัวไม่มีฝั่ง ไม่รู้ว่ามาจากทิศไหน จะว่ายไปทางไหนก็เจอแต่น้ำ นั่นคือสังสารวัฏที่ไม่มีจุดเริ่มต้นให้ยึด ไม่มีจุดจบให้คาด มีเพียงคลื่นแห่งกรรมที่พัดพาเราให้ล่องลอย สังสารวัฏไม่ใช่วงกลม แต่เป็นแรงเหวี่ยงที่ไม่รู้จบ หลายคนเข้าใจว่าสังสารวัฏเป็นวงกลม เกิดแก่เจ็บตายแล้วกลับมาเกิดใหม่ แต่ในความจริงที่ลึกกว่านั้น สังสารวัฏไม่ใช่วงกลมที่สมบูรณ์ แต่มันเหมือนการล้มและลุกอย่างไม่จบสิ้น จิตที่ยังไม่รู้จะลุกขึ้นมาใหม่ทุกครั้งที่ยังมีตัณหา จะย้อนกลับมาทุกครั้งที่ยังมีอุปาทาน เหมือนฟองคลื่นเล็กๆ ที่แตกแล้วรวมแล้วแตกใหม่ ในทะเลที่ไม่เคยมีใครเห็นก้นสมุทร พระพุทธเจ้าเคยย้อนอดีตไปไกลแค่ไหน ในคืนตรัสรู้ พระพุทธองค์สามารถระลึกชาติได้เป็นแสนแสนชาติ ในคัมภีร์พุทธที่ชื่อว่า ปัจฉิมพันนาสูตร ท่านตรัสว่า เราเห็นตนเองในภพนั้น ภพนี้ เกิดแล้วที่นั่น แล้วไปเกิดที่โน่น ตายจากภพนั้น แล้วไปอยู่ภพโน้น เป็นต้น แต่ท่านไม่ได้พูดถึงชาติแรก เพราะแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า เบื้องต้นแห่งสังสารวัฏไม่อาจรู้ได้ด้วยปัญญาใด แล้วมันเริ่มจากอะไร ถ้าชาติแรกไม่มีใครรู้ได้ แล้วอะไรจุดประกายให้เกิดการเวียนว่าย คำตอบนั้น พระพุทธองค์สรุปไว้ชัดเจนที่สุดว่า อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะอวิชชาจึงมีการปรุงแต่ง และเพราะการปรุงแต่งจึงเกิดวิญญาณ จึงเกิดการเกิด คำว่าอวิชชาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความโง่หรือความไม่รู้หนังสือ แต่คือความไม่รู้จักความจริงตามธรรมชาติ คือไม่รู้ว่าทุกสิ่งเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยง ทุกสิ่งเป็นทุกข์ บีบคั้น ทุกสิ่งเป็นอนัตตา ไม่มีตัวตนที่แท้จริง เมื่อไม่รู้สิ่งเหล่านี้ จิตจึงดิ้น ดิ้นไปสู่การเป็น ดิ้นไปสู่การมี ดิ้นไปสู่ความอยาก และความอยากนั่นเองกลายเป็นพลังงานของการเกิด ความดิ้นรนคือการเกิดครั้งแรก ลองมองดูเด็กทารก เกิดมาพร้อมกับเสียงร้อง ร้องออกมาไม่ใช่เพราะความสุข แต่เพราะความไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน ต้องการอะไร และใครคือเรา จิตที่ดิ้นรนคือจิตที่ยังไม่รู้ และการดิ้นรนนั่นเอง คือชาติแรกทางใจ แม้ยังไม่มีร่าง แม้ยังไม่มีชื่อ แต่มันคือจิตที่เริ่มหิว เริ่มกลัว เริ่มอยาก แม้ยังไม่มีร่าง แม้ยังไม่มีชื่อ แต่มันคือจิตที่เริ่มหิว เริ่มกลัว เริ่มอยาก ก่อนเกิดในโลก จิตอาจไม่มีร่างกาย ในอภิธรรมบางส่วน มีการกล่าวถึงพลังจิต ที่ยังไม่ได้เกิดในภพภูมิใด เรียกว่า อนุปาทิสิทธิวิมุตติ หรือภาวะอิสระจากรูปและนาม เป็นจิตที่ยังไม่ยึดกับกาย ยังไม่มีภาษา ยังไม่มีความเป็นบุคคล นี่อาจเป็นคำอธิบายที่ใกล้เคียงกับก่อนเกิดทางวิทยาศาสตร์ ที่นักฟิสิกส์ควอนตัมเรียกว่า Quantum Field of Potential คือสนามพลังงานของความเป็นไปได้ทั้งหมด ที่ยังไม่มีรูปธรรม แต่พร้อมจะตกผลึกเมื่อเจอปัจจัยเหมาะสม นั่นอาจเป็นก่อนการเกิด และนั่นอาจเป็นชาติแรกแบบไม่มีภพ สรุปท้ายช่วงนี้ ชาติแรกเราไปอยู่ที่ไหน อาจไม่มีใครตอบได้แน่ชัด แต่ที่เรารู้คือมันเริ่มจากความไม่รู้ และความอยากรู้นั่นเอง ก็เป็นเงื่อนไขแรกของการเกิด หากเราเข้าใจจุดเริ่มของการเวียนว่าย เราก็อาจเริ่มหาทางกลับ กลับไปยังจุดที่ไม่มีความดิ้น จุดที่ไม่มีคำถาม จุดที่เงียบสงบ และพ้นทุกข์
ปฏิจจสมุปบาท กลไกของการเกิด หากคุณเคยถามว่าเรามาจากไหน คำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่ฟ้า ไม่ได้อยู่ในจักรวาล แต่อยู่ในกลไกที่ทำให้เราเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า และกลไกนั้น พระพุทธเจ้าเรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท คำนี้อาจดูยาก แต่จริงๆแล้ว มันคือพิมพ์เขียวของความทุกข์ทั้งปวง ปฏิจจสมุปบาทคืออะไร คำว่าปฏิจจสมุปบาท แปลตรงตัวได้ว่า ธรรมที่เกิดขึ้นโดยอาศัยกันและกัน หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ธรรมะของเหตุและผลที่ต่อเนื่องกันเป็นลูกโซ่ ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เมื่อสิ่งนี้เกิด สิ่งนี้จึงเกิด เมื่อสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้จึงดับ มันคือหลักเหตุปัจจัย ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นลอยๆ ไม่มีผู้สร้าง ไม่มีเจ้าของกรรมภายนอก มีเพียงเหตุบวกปัจจัย ที่ส่งผลให้ทุกอย่างดำเนินไป โครงสร้าง สิบสอง ข้อของปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทมีทั้งหมด สิบสอง ข้อ เรียงลำดับกันเป็นห่วงโซ่ แห่งการเกิดตายดังนี้ หนึ่ง อวิชชา คือความไม่รู้ สอง สังขารา คือการปรุงแต่งทางใจ สาม วิญญาณ คือความรับรู้สืบต่อ สี่ นามรูป คือจิตใจและร่างกาย ห้า สลายตนะ คือประสาทสัมผัสทั้งหก หก ผัสสะ คือการกระทบระหว่างอายตนะกับโลก เจ็ด เวทนา คือความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆ แปด ตัณหา คือความอยาก เก้า อุปาทาน คือความยึด สิบ ภพ คือความเป็น สิบเอ็ด ชาติ คือการเกิด สิบสอง ชรามรณะ คือ แก่ เจ็บ ตาย เริ่มจากอวิชชา จบที่ชราและมรณะ ลองมองเหมือนโดมิโนเรียง สิบสอง แผ่น แผ่นแรกชื่ออวิชชา คือการไม่รู้ความจริงแห่งชีวิต เราไม่รู้ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เราไม่รู้ว่าตัวตนคือมายา เราไม่รู้ว่าทุกข์เกิดจากการยึด เมื่อเราไม่รู้ เราจึงปรุงแต่ง เราปรุงว่าฉันดี หรือฉันแย่ เราปรุงว่าโลกนี้น่าหลงไหล การปรุงนั้นเป็นพลังงานชนิดหนึ่ง ที่ส่งต่อให้เกิดวิญญาณหรือความรู้สึกว่าเราเป็น นี่เองคือจิตดวงแรกที่เริ่มดิ้น จากวิญญาณสู่นามรูป เมื่อมีวิญญาณก็จะเริ่มเข้าไปยึดกับร่าง เกิดสิ่งที่เรียกว่านามรูป นามคือจิตใจ ความคิด ความจำ รูปคือร่างกาย ระบบประสาท การเคลื่อนไหว จากนั้นนามรูปก็เริ่มขยาย สร้างสลายตนะ หรือดวงตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ผัสสะเวทนาตัณหา จุดระเบิดกลางห่วงโซ่ เมื่อมีตาก็ต้องเห็น เมื่อมีหูก็ต้องได้ยิน จึงเกิดผัสสะคือการกระทบ เมื่อมีการกระทบ ก็เกิดเวทนา คือความรู้สึกสุข ทุกข์ เฉยๆ เมื่อมีเวทนา มนุษย์ก็เริ่มอยาก อยากสุขต่อ ไม่อยากทุกข์ อยากหนีเฉยๆ ไปหาความสุข นี่คือตัณหา คำเดียวกันกับคำว่าไฟในพระไตรปิฎก ตัณหาคือเชื้อไฟที่เผาจิตทุกขณะ ความอยากนำไปสู่การยึด เมื่อมีตัณหา ก็จะมีอุปาทาน คือความยึดถือ ยึดว่านี่ของเรา ยึดว่าฉันต้องได้ ยึดว่าเขาทำให้เราเจ็บใจ อุปาทานจะนำไปสู่ภพ หรือการสร้างตัวตนขึ้นมาในใจ ฉันเป็นผู้ดี ฉันเป็นคนผิดหวัง ฉันเป็นเหยื่อ ฉันเป็นผู้แพ้ และเมื่อมีภพ ก็ต้องมีชาติ คือการเกิด จากการเกิดสู่การตาย ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อมีชาติ คือการเกิด สิ่งที่ตามมาแน่นอนคือ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส และอุปายาสา คือความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความโศกเศร้า ความร่ำไร ความทุกข์ และความเศร้าโศกต่อความทุกข์นั้นอีกที ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะห่วงโซ่ของปฏิจจสมุปบาท หยุดการเกิดต้องหยุดที่อวิชชา พระพุทธเจ้าจึงไม่ได้ทรงสอนให้หยุดที่ความตาย แต่ให้ย้อนกลับไปหาจุดเริ่ม ถ้าอวิชชาดับ สังขารก็ไม่เกิด วิญญาณก็ไม่มี ไม่มีนามรูป ไม่มีชาติ และไม่มีความตาย นั่นคือนิโรธ การดับทุกข์โดยสมบูรณ์ ปฏิจจสมุปบาทไม่ใช่แค่หลักธรรม แต่มันคือกฎจักรวาล นี่ไม่ใช่เรื่องความเชื่อ แต่เหมือนสูตรกลไกแห่งชีวิต ไม่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่ กลไกนี้ยังคงทำงานอยู่เสมอ เหมือนแรงโน้มถ่วง ที่ไม่ต้องมีคนเชื่อ มันก็ยังดึงดูด สรุปปฏิจจสมุปบาท คือการอธิบายว่าเราเกิดขึ้นเพราะความไม่รู้ เราดิ้นเพราะความอยาก เราทุกข์เพราะความยึด และเราจะตายเพราะเรายืนยันว่าเรามีตัวตน การเข้าใจกลไกนี้ คือจุดเริ่มของการออกจากวัฏฏะ เหมือนคนที่รู้ว่าโดนล่ามโซ่ จะเริ่มมองหากุญแจ และกุญแจนั้นอยู่ในธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เอง
วิทยาศาสตร์ จุดเริ่มต้นของจักรวาล บางครั้งเราต้องใช้กล้องโทรทัศน์จ้องดูดวงดาว เพื่อย้อนถามใจว่าเรามาจากไหน ไม่ใช่แค่ทางธรรม แม้แต่นักวิทยาศาสตร์เอง ก็ยังตั้งคำถามเดียวกันนี้มาตลอดหลายพันปี กำเนิดจักรวาลในมุมวิทยาศาสตร์ ในมุมมองของวิทยาศาสตร์ จักรวาลของเราเริ่มจาก Big Bang เป็นการระเบิดพลังงานมหาศาล จากจุดที่เล็กกว่าอะตอม ไม่มีมวล ไม่มีสสาร ไม่มีเวลา ไม่มีที่ว่าง มีแต่พลังงานและศักยภาพที่ยังไม่เกิด จุดเริ่มของจักรวาลไม่ใช่วัตถุ แต่คือความถี่ คือแรงสั่นสะเทือนที่ยังไม่ตกผลึกเป็นรูปร่าง ในจุดนั้นคล้ายกับคำว่าอวิชชาในพระพุทธศาสนา เป็นสถานะที่ยังไม่มีความเข้าใจ ยังไม่มีรูป ยังไม่มีนาม แต่พร้อมจะปรุง พร้อมจะเกิด พุทธกับวิทยาศาสตร์ ความว่างที่มีพลัง พระพุทธศาสนาไม่ได้พูดถึง Big Bang แต่พูดถึงสุญญตา คือความว่าง และบอกว่าความว่างนั้นแหละ คือสิ่งที่เต็มไปด้วยพลัง สุญญตาไม่ใช่ไม่มี แต่คือไม่มีการยึด เมื่อไม่มีการยึดทุกอย่างจึงเกิดขึ้นได้ คล้ายกับแนวคิดทางฟิสิกส์ควอนตัมที่กล่าวว่า The vacuum is not empty ความว่างนั้นเต็มไปด้วยพลังงานศักยภาพ และนี่คือจุดเชื่อมระหว่างวิทยาศาสตร์และธรรมะ เพราะในจุดที่ทุกอย่างยังไม่เกิด มันคือจุดที่พลังแห่งอวิชชาอาจปรากฏขึ้น แล้วปรุง แล้วแปร แล้วเกิด ไม่มีผู้สร้าง มีแต่แรงปฏิสัมพันธ์ ในหลายศาสนามักมีพระผู้สร้าง แต่ในพระพุทธศาสนาไม่มีแนวคิดนี้ ไม่มีผู้สร้าง ไม่มีผู้กำหนด มีแต่เหตุและปัจจัย พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี ธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ และนี่สอดคล้องกับฟิสิกส์ยุคใหม่ ที่ว่าจักรวาลไม่ได้ถูกสร้าง แต่มันคือผลของแรงโน้มถ่วงพิเศษ ที่แปรเปลี่ยนจากพลังงานเป็นสสาร และจากสสารเป็นดวงดาว สุดท้ายกลายเป็นโลกและสิ่งมีชีวิต แล้วจิตล่ะ เริ่มจากตรงไหน นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายจิตได้ตรงๆ เขาอธิบายได้เพียงว่า จิตเป็นผลจากกระแสประสาท หรือระบบการประมวลผลแบบสลับซับซ้อน แต่ในทางพุทธ จิตไม่ใช่ผลจากร่างกาย แต่เป็นเหตุของร่างกาย ร่างกายเกิดเพราะจิตเสวยผลของกรรม จิตเกิดเพราะปรุงแต่งตามอวิชชา และนี่คือชาติแรกทางพุทธ ไม่ใช่ร่างกาย แต่คือจิตที่ยังหลง ในทางวิทยาศาสตร์ เราอาจยังอธิบายจิตไม่ได้ แต่เราเริ่มเข้าใจแล้วว่า ทุกอย่างเกิดจากคลื่น จิตก็อาจเป็นคลื่นความถี่อีกชนิดหนึ่งที่ยังไม่ตกอยู่ในโครงสร้างใด จิต เท่ากับพลังงาน บวกความถี่ บวกกรรม เมื่อจิตตกผลึกเป็นความอยาก จึงดึงดูดรูปและภพ เหมือนคลื่นเสียงที่หาความถี่ที่สอดคล้องกับตนเอง กรรมจึงเหมือนแม่เหล็กในสนามความตั้มที่พาจิตไปเกิดในที่ที่เหมาะกับพลังของมัน บางคนจิตสูงไปเกิดในภพสูง บางคนจิตหยาบไปเกิดในรูปหยาบ บางคนยังไม่เข้าใจกลับมาเกิดในโลกอีก สรุป วิทยาศาสตร์อธิบายว่าจักรวาลเริ่มจากพลังงาน พระพุทธเจ้าสอนว่าการเกิดเริ่มจากอวิชชา ต่างฝ่ายต่างไม่พูดถึงผู้สร้าง แต่ทั้งคู่พูดถึงกระบวนการที่สืบเนื่องจากสิ่งเล็กๆ กลายเป็นสิ่งใหญ่ จากพลังงานกลายเป็นชีวิต จากความไม่รู้กลายเป็นทุกข์
ต่อจากนี้เราจะเดินทางไปอย่างช่วงที่ สี่ ซึ่งจะพูดถึงความเชื่อร่วมสมัย ที่อธิบายเรื่องการเกิดชาติแรกอย่างลึกซึ้งในอีกมิติหนึ่ง เชื่อมโยงทั้งความฝัน ความทรงจำ และภพภูมิที่มองไม่เห็น เมื่อความเชื่อร่วมสมัยเข้ามาเสริม บางสิ่งในใจเราบอกว่า เราไม่ได้เกิดครั้งแรก บางคนฝันถึงสถานที่ที่ไม่เคยไป บางคนกลัวทะเล ทั้งที่ไม่เคยตกน้ำ บางคนรักใครสักคน ทั้งที่เพิ่งรู้จักกันไม่กี่วัน ปรากฏการณ์เหล่านี้คือร่องรอยของคำว่า ชาติก่อน ที่หลายความเชื่อพยายามอธิบาย มนุษย์มีสัญชาตญาณย้อนอดีต ตั้งแต่โบราณ มนุษย์เชื่อว่า เราเคยเกิดมาก่อน และเราจะกลับมาอีก ไม่ใช่แค่พุทธศาสนาเท่านั้น แต่ในศาสนาอื่นๆ เช่น ฮินดู เชมันในทิเบต คับบาลาของยิว แม้แต่แนวคิดตะวันตกบางสายเช่น เพลโตและพีทาโกรัส ก็ล้วนเชื่อในการเวียนว่าย ปรากฏการณ์ที่ยังหาคำตอบไม่ได้ เด็กบางคนเกิดมาพูดภาษาแปลกๆได้ บางคนจำบ้านเมืองที่ไม่เคยไปได้ มีคดีวิญญาณเข้าสิงเพื่อแก้แค้นในอดีต หรือแม้แต่การนั่งสมาธิจนระลึกชาติเห็นตัวเองตายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ปรากฏการณ์เหล่านี้ไม่ใช่หลักฐานเด็ดขาดในทางวิทยาศาสตร์ แต่ก็ยังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนเพียงพอที่จะปฏิเสธมันได้ พระอริยะก็พูดถึงพระป่าไทยจำนวนมากเช่น หลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่ฝัน หลวงปู่ดูล หลวงปู่เทศ หลวงพ่อชา ต่างเล่าตรงกันว่า ในคืนใกล้ตรัสรู้หรือตอนจิตสงบสนิท จิตจะสามารถรู้ชาติก่อน เห็นภาพเก่าๆที่ไม่ใช่ความฝัน รู้ว่าเคยเป็นใคร เคยทำอะไร และกรรมอะไรที่พาเรามาเกิด ทัศนทิเบต จิตไม่มีรูป ไม่มีเพศ ไม่มีขอบเขต พระพุทธศาสนาทิเบตพูดถึงภพจุติ คือช่วงที่จิตกำลังจะตายจากร่างหนึ่ง แล้วล่องลอยเข้าสู่บาโด ระหว่างภพ จิตจะเห็นแสง สี เสียง ความกลัว ความปรารถนา ความผูกพัน และสิ่งเหล่านี้จะดึงจิตไปยังภพใหม่ที่เหมาะสมกับตัณหาและกรรมของตน กรรมคือแรงถ่วง คำว่ากรรมไม่ใช่คำแช่ง แต่คือแรงถ่วงทางจิต คล้ายแรงโน้มถ่วงที่ดึงทุกสิ่งให้ลงดิน กรรมคือแรงที่ดึงให้จิตไปสู่ภพภูมิที่เหมาะกับมัน ถ้าเปรียบจักรวาลเป็นสนามแม่เหล็ก จิตคือเศษเหล็ก กรรมคือพลังงานที่บอกว่าเศษเหล็กชิ้นนี้ควรบินไปที่ใด
ความเชื่อยุคใหม่กับ Reincarnation แม้ในโลกตะวันตก เริ่มมีนักวิทยาศาสตร์สายจิตวิญญาณเช่น ไอแอน สตีเวนสัน ไบรอัน ไวส์ ไมเคิล นิวตัน ที่รวบรวมกรณีศึกษากว่าพันกรณี ว่าผู้คนจำนวนมากมีร่องรอยความจำในชาติก่อน แม้จะไม่มีหลักฐานทางชีววิทยาชัดเจน แต่หลักฐานทางพฤติกรรม และคลื่นสมองบางแบบ เริ่มชี้ว่า ความทรงจำบางอย่างอาจไม่อยู่ในสมอง แต่อยู่ในสนามพลังที่เชื่อมโยงระหว่างภพ กลับสู่พุทธ ชาติแรกคืออะไร หากย้อนกลับไปยังคำถามเดิม ชาติแรกของเราอยู่ที่ไหน คำตอบในพุทธไม่ใช่ที่ใด แต่คือเมื่อไหร่ที่เราหลง เมื่อจิตหลงเป็นเรา เมื่อรู้สึกว่ามีเขาและเรา นั่นคือชาติแรกที่แท้จริง ไม่ว่าจะอยู่ในสวรรค์ นรก โลก หรือจักรวาลใด เชื่ออย่างมีสติ พระพุทธเจ้าสอนให้เชื่ออย่างมีสติ ไม่ปฏิเสธทุกอย่าง ไม่หลงเชื่องมงาย แต่ฟังไว้ในใจ แล้วดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเรา หากคุณจำอะไรไม่ได้ในชาติก่อน ไม่เป็นไร แต่จงรู้ไว้ว่า ความรู้สึกผิด ความอยาก ความโกรธ ความผูกพัน สิ่งเหล่านี้คือประตูที่จิตจะเลือกภพใหม่ ช่วงสุดท้ายเราจะไปต่อที่คำตอบจากพระพุทธเจ้า และสรุปสิ่งที่สำคัญที่สุด คือไม่ใช่ว่าเรามาจากไหน แต่คือเราจะไปไหนหลังจากนี้
ช่วงที่ห้า คำตอบจากพระพุทธเจ้า ในคืนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ พระองค์ระลึกชาติได้ ไม่ใช่แค่ชาติเดียว แต่เป็นแสนแสนชาติ เห็นตนเองตายแล้วเกิด เปลี่ยนภพเปลี่ยนร่าง เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชีวิตครั้งแล้วครั้งเล่า แต่น่าสังเกต พระองค์ไม่เคยบอกว่าชาติแรกคือชาติใด และเมื่อภิกษุรูปหนึ่งกราบทูลถามว่า พระองค์ทรงรู้หรือไม่ว่า สัตว์โลกเริ่มต้นจากที่ใด พระองค์ตอบว่า อวัสสุตวา ไม่มีจุดเริ่มต้นให้รู้ ภิกษุทั้งหลาย การเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ทั้งหลายนี้ ยาวนานนัก หาที่สุดเบื้องต้นไม่พึงรู้ได้ นี่ไม่ใช่เพราะพระพุทธเจ้าไม่รู้ แต่เพราะการหาคำตอบของคำถามผิด ไม่ได้ทำให้เราหลุดพ้นจากทุกข์ พระองค์สอนให้มองปัจจุบัน แทนที่จะถามว่า เรามาจากไหน พระองค์ให้ถามว่า เราทุกข์อยู่หรือไม่ ทุกข์เกิดจากอะไร ทุกข์ดับได้อย่างไร และจะดับทุกข์นั้นได้อย่างไร นี่คืออริยสัจสี่ ที่พระองค์ทรงยืนยันว่า คือทางออกเดียวจากวัฏสงสาร ความไม่รู้ที่ควรถูกปล่อยวาง เมื่อเรายังอยากรู้ว่าเราเป็นใครในชาติแรก นั่นคือเครื่องหมายว่า เรายังยึดติดกับตัวตน และการยึดติดนั่นแหละคือการเกิด ถ้าเรายังถามว่าชาติแรก เราจะไม่ได้เห็นชาติสุดท้าย บทสรุป เราไม่ได้เกิดมาเพื่อรู้ว่าเคยเป็นใคร แต่เพื่อรู้ว่าควรไปไหน ชาติแรกอาจเป็นเพียงจิตดวงหนึ่ง ที่หันหลังให้กับธรรมชาติ เริ่มสงสัย เริ่มอยาก เริ่มแสวงหา แล้วจึงเกิด แต่ชาตินี้คือจิตดวงหนึ่งที่ เริ่มกลับมามอง เริ่มหยุด เริ่มเข้าใจว่า การดับไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือการวางทุกอย่างลงอย่างสงบ
หากคุณฟังมาจนถึงตรงนี้ ขอให้แสงสว่างภายในใจคุณไม่ดับลงง่ายๆ และหากเรื่องนี้ได้ช่วยให้คุณนิ่งลงแม้เพียงนาทีเดียว ขอให้ผลแห่งความเข้าใจนั้น ย้อนกลับไปเติมพลังให้ทุกวันที่คุณยังมีชีวิตอยู่ อย่าลืมกดแชร์ให้กับคนที่คุณรัก เผื่อวันหนึ่ง เขากำลังหาทางออกจากความไม่รู้เหมือนคุณ กดหัวใจให้กับสิ่งที่คุณอยากเก็บไว้ในใจ และคอมเมนต์บอกเราว่า เรื่องไหนในพุทธศาสนาที่คุณอยากให้เราเล่าในแสงสว่างที่อบอุ่นตอนต่อไป แล้วพบกันใหม่ในเรื่องที่ไม่ใช่แค่ธรรมะ แต่เป็นคำตอบที่ใจคุณกำลังรอ